ก่อนจะติดตามรับชมที่ดินแปลงนี้นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่องคุณชายขายที่กันด้วยนะครับ สวัสดีครับพี่ชายครับ
สวัสดีครับน้องชาย
และก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกๆท่านนะครับ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง
คุณชายขายที่ครับ
คุณชายขายที่นะครับ วันนี้พี่ชายกับน้องชายนะครับกำลังจะพาท่านผู้ชมไปชมที่ดินในโครงการหรูๆสวยๆ1แปลงนะครับ
เมื่อสักครู่นี้เนี่ยเราวิ่งมาตามถนนธนรัตน์
ครับผม
ก่อนจะถึงหน้าด่านเขาใหญ่เนี่ยเราเลี้ยวซ้ายมานะครับระยะทางนะครับจากหน้าด่านเขาใหญ่เพื่อมาที่ดินแปลงที่เราจะพาทุกท่านมาชมวันนี้เนี่ย ประมาณ4 กิโลเมตรนะครับโครงการที่เราจะพาทุกท่านมาชมนี้เนี่ยอยู่ทางด้านขวามือของเราเมื่อสักครู่นี้เนี่ยเราขับรถผ่านโครงการใหญ่ๆนะครับก็คือเคสตันฮิลล์
ครับผม ใช่แล้วครับ
มีคอนโดนะครับมีร้านกาแฟ แอลคอฟฟี่
ครับผม
นะครับเราเลี้ยวขวาเข้ามานี้เนี่ยตรงนี้คือโครงการมนลดาเขาใหญ่
ครับผม
นะครับภายในโครงการนี้เนี่ยก็มีการแบ่งจัดสรรที่ดินขายนะครับหรือบางส่วนก็เป็นบ้านนะครับ
ครับผม บรรยากาศถนนภายในโครงการร่มรื่นสวยงาม
ร่มรื่นมากแล้วก็ขนาดถนนเนี่ยกว้างถึง8
มากๆ
เมตรเลยนะครับแล้วก็มีฟุตบาททางเดินอีกฝั่งละเมตร
ใช่แล้วครับ
รวมแล้วก็คือพื้นที่ถนนเนี่ย10 เมตรเลยทีเดียว
ครับ แล้วก็มีเพื่อนบ้านหลังใหญ่ๆทั้งนั้นเลยนะครับในภายในโครงการนี้นะครับ
ใช่ครับ ครับ ระยะจากด้านหน้าโครงการซึ่งอยู่ติดถนนเส้น3052มาจนถึงที่ดินแปลงนี้เนี่ยเราขับเข้ามาในระยะประมาณ 1.5 กิโลเมตร
ครับผม
นะครับ ต้องบอกว่าโครงการมนลดานี้เนี่ยเป็นโครงการที่อยู่ใกล้ชิดกับธรรมชาติมากๆนะครับ
ครับผม
เพราะว่าสุดเขตของโครงการเนี่ยก็จะเข้าเขตของอุทยานแล้วล่ะครับ
ครับผม
โครงการนี้เนี่ยเปิดมาเป็น10 ปีแล้วนะครับแต่ว่าก็เพิ่งที่จะมาแบ่งสรรที่ดินขาย
ครับ
เมื่อไม่นานมานี้นะครับ ที่ดินแปลงนี้เนี่ยอยู่บนเนินเลยนะครับเป็นแปลงสุดท้ายที่ติดกับเขตอุทยานเลยทีเดียว ถือว่าได้บรรยากาศ ของความเป็นเขาใหญ่มากๆพื้นที่บริเวณนี้เนี่ยมีทั้งเก้งกวางและกระทิงลงมาเยี่ยมชม
ครับ
อยู่บ่อยๆนะครับ
ถือว่าใกล้ชิดธรรมชาติมากๆนะครับ
ซึ่งถือว่าเป็น
ครับ
แปลงที่ดินที่มีความ ส่วนตัวสูงมากๆ
ครับ ซึ่งเมื่อสักครู่พี่ชายบอกว่าเป็นแปลงสุดท้ายเนี่ยเพราะท้ายสุดของโครงการเนี่ยนะครับหลังจาก ที่ดินแปลงนี้ไปแล้วนั่นก็คืออุทยานแห่งชาติเขาใหญ่แล้วนะครับ
ใช่แล้วครับ พื้นที่ภายในของโครงการมนลดาเนี่ยนะครับต้องบอกว่าจัดสรรไว้ได้งดงามมากนะครับ
ครับ
คือมีความเป็นธรรมชาติอยู่สูง มีทั้งบึงน้ำขนาดใหญ่เป็นจุดๆนะครับมีทั้งต้นไม้ที่เขียวขจีนะครับ
ครับ
พื้นที่โดยรวมเนี่ยก็ดูแลรักษาความสะอาด มีการตัดหญ้าดูแลอย่างดีนะครับ
ครับ
ที่สำคัญก็คือที่ดินแปลงนี้เนี่ยนอกจากว่าจะอยู่บนเนินแล้ว
ครับ
ยังอยู่ห่างบึงน้ำเนี่ยระยะประมาณสัก 20 เมตรเองนะครับซึ่งพื้นที่ทางด้านขวาของที่ดินแปลงนี้เนี่ยก็เป็นพื้นที่ส่วนกลางของโครงการนะครับ
ครับผม
ซึ่งพื้นที่ส่วนกลางตรงนี้เนี่ยก็ติดกับเขตอุทยานแห่งชาติเขาใหญ่เลยทีเดียว ซึ่งจะมีฝูงกระทิง นะครับ มีเก้ง มีกวางลงมากินน้ำ จากที่เราสังเกตเนี่ยรอยเท้าของกระทิงยังใหม่ๆอยู่เลยนะ
ครับผม สำหรับ ท่านที่ชอบธรรมชาตินะครับแล้วอยู่กับธรรมชาติจริงๆนะครับที่ดินแปลงนี้ถือว่าสวยงามมากๆนะครับ
ครับ
ถ้าตรงนี้เนี่ยอธิบายแบบนี้ได้ไหมครับพี่ชายถ้าปกติเวลาคลิปอื่นๆเราไปพาท่านผู้ชมไปชมที่ดินติดเชิงเขาเนี่ยนะครับแปลงนี้เรียกได้ว่าก็เหมือนมีที่ราบเชิงเขาอยู่ติดหน้าแปลงที่ดินเช่นเดียวกัน
ใช่แล้ว ใช่แล้วครับ
นะครับ
ใช่แล้วครับ
แต่เพื่อไม่ให้เป็นที่รกร้างโครงการก็เลยทำเป็นพื้นที่ส่วนกลางนะครับ
ใช่ครับ ก็ปัจจุบันก็มีการ
จัด สวนไว้อย่างสวยงามนะครับ
ใช่ครับ มีการตัดหญ้าดูแลอ่างเก็บน้ำนะครับ ที่ดินแปลงนี้เนี่ยนะครับ เอกสารสิทธิ์เป็นโฉนดคุดแดงเลยนะครับ เนื้อที่ทั้งหมดเนี่ย 468 ตารางวา
ครับผม
นะครับ ที่ดินเนี่ยหันหน้าไปทางทิศตะวันตกเฉียงเหนือ
ครับ
ระดับความสูงจากน้ำทะเลของที่ดินแปลงนี้อยู่ที่ระยะ 413 เมตร
ครับผม
ครับ ถือว่าความสูงไม่ธรรมดาเลยนะครับ ด้านหน้าส่วนที่ติดถนนเนี่ยระยะประมาณ 20 เมตรนะครับ แล้วก็ที่เนี่ยจะไปบานอยู่ข้างใน มีเนินอยู่ในที่นะครับ
ครับผม ทั้งหมดนี้นะครับท่านเจ้าของเสนอขายราคาเท่าไหร่ครับพี่ชัยครับ
ครับผมเอกสารสิทธิ์โฉนดนะครับ เนื้อที่ทั้งหมดเนี่ย 468 ตารางวานะครับ
ครับผม
ท่านเจ้าของเปิดราคาไว้ที่ตารางวาละ 40,000 บาทนะครับ
ตารางวาละ 40,000 บาทนะครับ
ครับ แล้วก็สำหรับโครงการมนลดานี้เนี่ยนะครับ มีการเก็บค่าส่วนกลางนะครับ เพื่อที่เป็นค่าใช้จ่ายในการดูแลทำความสะอาดภายในโครงการทั้งหมดรวมถึง
ครับผม
เรื่องของ Facility ทั้งหลายและ
ครับผม
รปภ.
ครับผม
นะครับที่มีอยู่ตลอด 24 ชั่วโมง
ครับ
นะครับ ในอัตรา 5 บาทต่อตารางวา
ครับ ถือว่าเป็นอัตราที่ถูกกว่าโครงการระดับนี้ด้วยกันหลายๆโครงการที่เราไปเยี่ยมชมมานะครับพี่ชัยครับ
ใช่แล้วครับ ใช่แล้วครับ ครับผมโอเคครับน้องชายก็สำหรับวันนี้เนี่ยถ้าลูกค้าท่านใดนะครับที่กำลังมองหา
ครับผม
ที่ดิน
ครับ
ที่อยู่ไม่ห่างจากเส้นธนรัตน์
ครับผม
อยู่ภายในโครงการที่มีการดูแลรักษาความปลอดภัยอย่างดีเราก็แนะนำนะครับแปลงนี้เลย
ครับผม ใช่แล้วครับ
สามารถที่จะมาปลูกสร้างบ้านได้เลยทีเดียว
ครับผมถ้าสนใจที่ดินแปลงนี้นะครับสามารถโทรมาติดต่อช่องคุณชายขายที่ได้ที่เบอร์
064-797-8978 ครับผม
ครับผมพี่ชายและน้องชาย standby รอท่านผู้ชมนะครับที่จะพาท่านผู้ชมมาชมที่ดินแปลงนี้ได้ตลอดเวลานะครับ
ใช่แล้วครับฝากเอาไว้นะครับถ้าท่านใดที่ยังไม่เจอที่ที่ถูกใจ
ครับผม
ก็สามารถติดต่อเข้ามายังช่องของเราเพื่อที่จะให้เราเป็นตัวกลางในการที่จะหาที่ดินแปลงที่ ท่านชอบ
ครับผม
ในแปลงที่ท่านถูกใจ
ครับผม
นะครับหรือถ้าท่านใด มีทรัพย์ที่อยากจะขาย
ครับ
ก็ สามารถที่จะติดต่อเข้ามาที่ช่องเราเราไปบริการให้ฟรีนะครับสำหรับทุกท่านที่มีที่ดินในเขตเขาใหญ่แล้วอยากจะขาย
ครับ ครับผมขอเพียงค่านายหน้านะครับ 3% ตามอัตรามาตรฐานทั่วไปนะครับในกรณีที่ทางช่องของเราพาลูกค้าไปซื้อที่ดินของท่านได้นะครับ
ครับผม
สำหรับวันนี้นะครับพี่ชายและน้องชายต้องขอตัวลาไปก่อนและพบกันใหม่ EP หน้าสวัสดีครับ
สวัสดีครับ